โอ้โห มาดิน้อง ตาย ตายหนึ่ง สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ผม SAIJAI นะครับ เรากลับมาเล่นเกม Roblox มาอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า
Typical colors two.
ตามนั้นแหละ <laughs> มีสีเขียวกับสีแดง ปกติมันจะเป็นสีอะไรอะ สีฟ้ากับสีแดง เออ โอ้ย มาดิ มาดิหมอโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย เฮ้ย จะตายจะตาย ไอ้เนี่ยแหละ ทำร้ายทำร้าย เฮ้ย นี่ ตายเพื่อน อะไรวะนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> นึกว่าไม่ยิงกู มาเด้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  โอ้โห เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ โอ้โห โมเตเลงตัวนู้น ไปเพื่อนไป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  อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า มาดิน้อง ตาย ตายหนึ่ง เฮ้ยไม่โดนอุ้ย นี่ใครวะ อ๋อไม่มี มาเป้ามาเป้าโผล่มาเป้า เอาไม่ตายไงวะเฮ้ย เฮ้ย ด็อกเตอร์ ไหนเปล่า อันแน่ หัวแตกไปหัวแตกไป นี่ใครเนี่ย โอเค ฟังเราฟังเรา นี่โคตรเยอะเลยเอ้ย spy spy โอ้โห นี่ไงนี่ไง มาดิเว้ย เฮ้ยอะไรวะ เอามาดิเอามาดิเอาดิเอามาดิ โอ้ยโอ้ ย ผมมาผมมาผมมา เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย โอ้โหสปายทิ่มหลังกู นี่ไงจะวัดเหรอน้อง วัดไหนอะบอกมาว้า แม่นจัง เฮ้ย ไปได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยมันวับเฮ้ยอะไรอ่ะ มาดีมาดีมาดี ไม่ตาย โอ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้โห จะเอ๋น้องว่าไง เฮ้ย โอ้ย โอ้โห เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดิเข้าทีละหนึ่ง อะไรไม่ต้องสร้างไม่ต้องสร้างมึงไม่ต้องสร้าง มาดิ เข้าทีสองเข้าทีเจ็ด อะไร อะไร อะไรอะไรโอ้โห เฮ้ยไม่โดดไปไม่ดิไม่โดดไปไม่โดดไป เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย <laughs> กดผิดกู เฮ้ยอะไรอะไร วะละวะละเอาปลาปลาปลา นิวบีฮับเหรอ โอ้โหดัน โอ้โหเข้ามากูก็โดน เดมาเดมาเดมาเด อุ้ยอะไรวะ อือเข้าไม่ได้อะเข้าไม่ได้ อะไรอะไร มาดิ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  มาดิมาดิมาดิเฮ้ย spy เหรอ spy เหรอ มาเด้มาเด้หมอหมอหมอเฮ้ยสเกลสเกลสเกล มาดีมาดีมาดี โอ้โห มากูขอ sniper บ้างแล้วกัน
I'm building a sentry.
มาละเฮ้ย เพื่อนบังว่ะโอ้โห เอา spy ผู้หญิงเหรอเกมเนี้ย <laughs> ใช่ไหมมันเป็นเสียงผู้หญิงอะ มาเดมาเด โอ้โห spy อีกแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะ ไหนวะ ตัวนี้ก็ได้ <laughs> เล่นเป็นไม่กี่ตัว มาดิหมอมาดิมาหมอมา หนีไปไหนเล่า โอ้ยกระตุกกระตุก อุ้ยใครวะ มาดิมาดิ โหป้อมปืนมันเต็มเลยอะ อู้ยเต็มหน้ากูเลยระเบิด <laughs> ไอ้ ไปไม่ได้เลยวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเข้าหลัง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  โอ้โหใครวะ sniper อีกแล้ว นำไปเพื่อนนำไปเลยนำไปเลยเอานี่เอง sniper sniper เหรอฮะ ไม่เห็นกูเหรอจ้าไม่เห็นกูเหรอโอ๊ย มาดิโอ้โห แม่งเอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ บังอาจบังอาจบังอาจ อ้าวแย่งกูอีก โดนแย่งตลอดเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย มาดิมาดิเฮ้ยจะชนะแล้ว อะไรอะไรไม่ต้องยิงมึงอะ ตายหนึ่ง โอ้โห ตัวกระจาย ไปเพื่อนจะชนะแล้วไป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  อะไรสเกลเหรอสเกลสเกลอุ้ย เหลือแปด ไม่คุณโดนหมอ <laughs> จะโดนหมอฟัน สวยเพื่อนนั่นแหละ อะไร อยู่ไหนหมดอยู่ไหนหมด ไปแอบไหนไปแอบไหนกันฮะ <laughs> เฮ้ยมันอยู่นะเว้ย เกมเนี้ย นี่แล้วกัน เฮ้ยมันนะมันมันมัน เฮ้ย แมปแมปแมปมันคุ้นๆนะแมปมันคุ้นๆ <laughs> แค่แรงบันดาลใจอะเนี่ยใช่ป่ะล่ะ แรงบันดาลใจเฉยเนี่ย ดูดิใช่ไหมเหมือนเด๊ะเลย อะไรอะไรอุ้ยอุ้ย ตายไปน้อง นี่ไง อะไรอุ้ย มาดิมาดิ หนีไปไหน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  หมอหมอจ๋าหมอ medic medic สเกลสเกลอุ้ย ไม่มาเร็วจังวะ <laughs> ไปเว้ยไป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  อุ้ยเต็มเลย มาดิมาดิ โอ้โห <laughs> เออ รู้สึกมันตายเมื่อกี้เด็กอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ไงกระบองไฟโดนกระบองไฟกูหน่อยน้อง เฮ้ย อุ้ยเยอะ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  หมอหมอหมอ มาดีมาดี มาดีมาดีมา ให้หมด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 อ่ะมาดิมาดิให้หมดอ่ะมาดิ มาดิให้หมดอ่ะน้องมา มาดิมาดิเออว่ะ เฮ้ยมันนะเว้ย นี่มันมันมัน มี spy ไหมเนี่ย ยึดดิเพื่อนยึดดิอุ้ยจะตายตายเออ มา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  มาดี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  หัวขาดร้องไงวะ <laughs> มาดีน้องอุ้ยอุ้ย ไปไปไป มาดีเอ้าตายแล้ว sniper ยืนส่องเนียนนะมึงอะเนียนเหรอเนียนเนียนเหรอเนียนเหรอเนียนเหรอ กระตุกเลยวะเนี่ยรู้สึกกระตุกกระตุก อุ้ยอุ้ย ไปยึดได้ปะยึดยึดดิยึดยึดยึด อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โห เอามัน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  อะไรอะไรโซเจอร์ สวยเพื่อนสวย เอาเปล่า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  เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า ฆ่าหมอก่อน สวยหมอตายแล้ว มาดีมาดีเอาเปล่า เฮ้ยโอ้ยเหี้ย สูงสูงสูง มาดิดิเอาว่าเอามามามา เอาว่าโอ้ยแลกกัน แลกกันโว้ย <laughs> ยอมแพ้ไปซะทีมเขียวอ่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย หมอหมอหิวหน่อยดิหมอ หมอไม่หิวกูเลยอ่ะหมอหมอ โอ้หมอหมอตัวแตก <laughs> ตาย ไม่ตาย คิดว่าเนียนเหรอวะ เฮ้ยหมอหมอหมอเอาเปล่าเอาเปล่าเออ ไม่เอาอ่ะตัวอื่นดีกว่า อืม นี่ sniper เล่นเป็นไม่กี่ตัว <laughs> เดมาเดโผล่มา อุ้ยไม่ตาย ไม่ตาย ยิงไม่ตายวะ เฮ้ย โอ้แพ้ ไม่ ไม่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  ไม่แดกไม่แดกไม่แดกน้องไม่ได้แดก ไม่ได้แดกว้า มาขออีกเกมมามา ตอนนี้ชนะชัวร์บอกเลย ทางรถไฟอีกแล้ว เอาเปล่า ให้หมดเลยเนี่ย ออกมาเลย ให้หมดอะออกมา มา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  หก ห้า สี่สาม สองหนึ่ง มาดิน้อง มาดีมาดีมาดี เอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า สร้างอะไรไม่สร้างเว้ย นี่ นี่ <laughs> อุตส่าห์ช่วยทุบแล้วหน่อยเออ มาดี มาดีน้อง อะไรอะไรอุ้ยจะตาย มียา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  มาดิมาดีมาดี มาดีมา เอาว่าเอาเปล่าอะไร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 ยิงก็ไม่โดนยิงก็ไม่โดนโอ้อะ เกิดไหนวะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย มาดีมาดีมาดี ตายน้อง นี่ไงนี่ไงนี่ไง โผล่มาโผล่มา โหเต็มหน้ากูเลย <laughs> มาดีมาดี มาดีโซเจอร์มาโซเจอร์มาไม่ตายวะ อุ้ยเยอะเยอะโอ้โหร้อนร้อนร้อน เอาเปล่าโซเจอร์ ยิงก็ไม่โดนยิงก็ไม่โดน สเกลอ่ะสเกลหรอสเกลหรอ นี่ไงนี่ไง <laughs> ดูเสียงมันดิอ้า <laughs> เอาเปล่าเอาเปล่า เว้ยลุมมันลุมมันลุมมัน ลุมแม่งเลยลุมแม่งเลย เฮ้ยโซเจอร์ มาดิมาดิน้องอุ้ย ตาย มันมาสร้างอะไรตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยลุมลุมลุมนั่นแหละ เอาไงเอาเปล่าโอ้โหตาย เอาเปล่า อะไรยิงก็ไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายวะโอ้โห นี่กัน มา เฮ้ยไม่โดน ไม่ตายวะ โผล่มาโผล่มาโผล่มา นี่ไงไม่ตาย เฮ้ย เพื่อนอย่าบังเพื่อนอย่าบังอย่าบังสิ มาโผล่มาไม่ตายวะ ทำไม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 มันยิงไม่เข้า นี่ก็ได้เออ <laughs> ชอบไม่กี่ตัว มาแล้วมาแล้ว ปานมใส่มัน อุ้ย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  มาดิมาดิ มามา โอ้โห ชนะเนี่ย นี่ไง ไปแอบไหนกัน จบแล้ว วิวอัพด้วย ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ กดไลค์ให้ด้วย ติดตามด้วย ไปแล้วทุกคน บาย